ครับผม
ปากต่อปาก
ตอนนี้เราอยู่ไสเนาะเนี่ย
ครับ แมนครับเดี๋ยวส่ง location มาครับ
กินได้วะนะรถน่ะกินแค่นั้นกินได้อีกวะนะ
ครับครับ
<laughs> ใครโทรมา
พี่ชัย พอดีเริ่มทานมาเลย
เดี๋ยวเรามากินชาบูกันนะครับ
เอาเรียมเลย เอาโทษเลยดิ เอาเรียมเลย
เออ
แต่ก็ทั้งเครื่องได้คนกลับมา ก็เลยมาทำเป็นหน่อยให้ออกมา เอาตัวได้ครับใจเอง ตัวหน่อยปะ
ได้หมด ได้เบิด อ๋อนี่เป็นเรทราคาเนาะ บุฟเฟ่นะครับ
พวกเนี้ย
259
เอาพี่ก็ได้ครับข้างนอก ขอนั่งบึง แถวบริษัท โอ้บ่ได้ดีกว่าตัวหน่อยเนาะ บนกับพี่ชัย มานั่งอยู่เลย
มีใครบ้าง
ก็
เยอะเลยใช่ไหมงั้นเอาแตงโมก่อนดีกว่าอันดับแรก
กิน
ซอยจุเอ็ดปากเอ้ยซอยจุ นุ เราสำรวจ
ครับ
อุ้ยมีกิมจิ
แอดแอนลุยแล้วนะครับผม
ยังยิ้มยัง อู้เป็นตาเสียบว่ะ
เอออ มีกุ้งมีเจ้าพ่อ มีกิมจิด้วย
ไหนกิมจิอยู่ไหน
อยู่ตรงนั้น
อันไหนคือกิมจิกิมจิ
โอ้ยผักกาดดองสมพักนะ
มัน
สมพักญี่ปุ่นเลย
กิน สั่ง สั่ง
อ๋อนี่
ไว้มันหลวม
อันนี้น่าจะแซ่บ
ไม่ได้น้อยหรอก
ยาก
อุ้ย กินคะมันให้เลยบอก แห้งมาก แห้งกว่าเพื่อนเลยนะเธอ ไม่ทันพูดกัน ตามเราไม่ทันนะ ข้าวแล้ว
อะไรนะของหวานมานะ
ค่ะเลี้ยงล้างข้าวซอยจุ
อ๋อ <laughs> กินได้วะเนาะ ป้าแตนตัดกันแล้วมั้งตัดกำลังก่อนเลย
ครับซอยจุ
<laughs> อันนี้เป็นร้าน ในอำเภอวานอนเนาะ
แมน
มีร้านเดียวป่ะ
ถ้าชาบูน่าจะร้านเดียว
เพราะปกติเราไปกินที่พังโคนกันเนาะส่วนมากเราจะไป
ไปแค่ครั้งเดียว
แพนด้าสามเทือแล้วเนี่ย 3 รอบแล้วแพนด้าจนเจ้าของร้านจำได้ละ
แต่เราไป
ย่างเขาร้าน
มารูโม่บ่อยมาก
ย่างเขาร้านปั๊บเราปิดเพลง รู้ครับ
<laughs> รู้แต่นี้เร่งเพลงไป <laughs> นี่ครับบรรยากาศเนาะ
ตั้งงบกี่บาท
ฮะ
ตั้งงบกี่บาท อีกบาท ฮะ มันแซ่บอยู่เลย
โอ้แอดเปรี้ยวเอากุ้งก่อนเลย
วันนี้เราจะทำย่างเนย
อันนี้มันได้ย่างกว่ามัน อันนั้น
อ๋อมีย่างด้วย
มีตัวต้มมันนำ
อ๋อข้างๆนี่บ่
แม่ จวดเด้อ
เป็นแบบย่างด้วยนะครับอันนี้เป็นหม้อต้มนะครับ นี่เป็น ตรงข้างๆนะครับข้างร้าน
แม่น
โอ้แอดแอนจัดเต็มนะครับผม
ที่ว่าสิละ
คลีน
ฮะ
หมายถึงกินเกลี้ยง
วันนั้นไปกินอยู่ไหนวันนั้นโรบินสันบ่
ใช่
โอ้เดี๋ยวไปโรบินสันเนอะ แอดมินอยู่ดีกินดีโอ้ สีถาด
อะไรจะหมด
มักกุ้งไงเนาะไอเปรี้ยวชอบกุ้งบ่
มีมือแกะไงเขาก็เลยเอามือแกะมา
โอ้ดีแต่ว่าแกะก้อนพร้อม
มือแกะอันดับหนึ่ง
หนูแกะแล้วหนู
แข่งกันไหมเรา
คอยบอกแกได้แหละคอยบอกกิน
พี่ทากระดาษทิชชู่ให้หน่อย
เด้เบิดบอก
นี่เด้มันมุด
เบิ่งแอดมินถ่าด้วยครับ FC
รับน้ำอะไรดีคะ
น้ำของ
น้ำโค้กแมวน้ำแข็ง แม่เออไปซื้อหน่อย
เดี๋ยว
น้ำโค้กต้มเหรอ
ต้องแกะทุกตัวเลยบอกว่า
มันไม่ต้มนะเปรี้ยวเพราะว่ามันเย็น
ใช่
เราย่างแบบไม่แกะไม่ได้บอกมันไม่แซ่บใช่ไหม
เราจะทำเหมือนย่างเนย
อ๋อ
เหมือนร้านย่างเนย
จะห้อยๆตามไอ้นี่บอกข้างๆนี่บอก
ไม่ เราจะเอาเนยลงไปตามด้วยกุ้งแล้วก็ตอกไข่
อืม
แล้วก็
เดี๋ยวรอ
น้ำปลาหรือน้ำโค้ก
โคกบ่ใส่น้ำแข็งอ่ะ
บอน้ำแข็ง ไม่แซ่บเลยบ่แซ่บ
เอาไปเปลี่ยนลงมา
รสชาติดั้งเดิมไม่ใส่ออกมา
ตอนนี้ก็รอลุงนะครับรอลุงใกล้จะถึงแล้วไปรับหลานอยู่เนาะ
ใกล้ถึงวังเยี่ยมแล้ว
ไปรับหลานอยู่ เดินนี่เห็นอย่างเนาะวะ เดินใหญ่ดีไหมเป็นล็อกเป็นล็อกอยู่ ตลาดนัดหรือเปล่าวะ
เป็นรอบเป็นรอบตลาด
นี่ครับบรรยากาศ ล่าสุดนะครับ ก็ หลังจาก เราตั้งองค์ปู่นะครับทำพิธีตั้งองค์ปู่ปาริจิตนะครับ ที่จำปาดงเสร็จนะครับ ลุงพลก็ชวนนะครับ ชวนทีมงานแอดมินเนาะ ที่มากินที่ร้านชาบูนะครับ ปากต่อปากชาบูนะครับ เนี่ย ซูมเข้าดูร้าน ก็ เอ็มกับนุเป็นชุดล่วงหน้านะครับ กับแอดมิน ที่มาก่อนนะครับ มา จองโต๊ะ ก็เดี๋ยวลุงทีมลุงพลตามมาอีกนะครับ โอ้มีร้านฟิตเนสด้วย นี่ร้านฟิตเนสนะครับ ฟิตเนสดารา แต่น่าจะปิดนะครับผม โอเคนะครับ ก็อัปเดตล่าสุดนะครับ ที่อำเภอวานอนนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่วานอนนิวาสนะครับผม โอ้พื้นที่ตรงนี้กว้างมากนะครับ ไม่รู้ว่าจะทำเป็น พื้นที่อะไรนะครับ แต่กว้างมากๆ โอเคนะครับ คลิปนี้อัปเดตล่าสุดประมาณนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวลุงมาเดี๋ยว จัดให้ดูอีกหนึ่งคลิปนะครับ